อึ๊บนี่ เรียบร้อยมีอีกอยู่บ่ อุ้ยมีอีกครับผมพุ่นพุ่นพุ่น พี่น้อง สังเกตหลังนี่หลังนี่ อุ้ยอุ้มดินบึ้มบัมบึ้มบัมเลยหันไหม นี่ครับผม พูดนะพูดนะพูดนะ อุ้ย นี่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  สังเกตอุ้มโยกครับผม นี่ เอาลุ้นกันพี่น้อง ว่าตัวหน่อยกับตัวใหญ่เลยวะ ให้อยู่เด้อ ว่าพันหลุดเด้อ อุ้ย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  พยายามมาแต่ฟังนั่นดีกว่าพี่น้อง ฟังนั่นถนัดกว่า อู้ อุ้ย ไปลุ้นเบื้องโตมันก่อนพี่น้อง ต้องเฝ้าเอาที่งาน สังเกตสังเกตข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าครับผม มันหยังคือดินแห้ง เอ้าคือว่าตำมือวะ เออเอออุ้ยนี่ ยกใกล้ๆนี่พี่น้องผม นี่นี่นี่ นี่พี่น้อง โอ้ โอ้บักใหญ่คือกันวะ เอา อึ๊บ โอ้ อุ้ย น่าสิบ่มีตัวเดียวเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาในการในการ ให้ได้ปลาเด้อบ่ได้การก็เอา โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ยอย่าติงแห้งหลาย โอ้ อึ๊บนี่ เรียบร้อยมีอีกอยู่บ่ อุ้ยมีอีกครับผมพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นอยู่ข้างหน้า เอ้ยได้กัน พลาด เอาปลดตัวนี้ก่อนพี่น้อง อุ้ย ปลดตัวนี้ก่อนปลดตัวนี้ก่อน ใจเย็นใจเย็น นี่ได้มาแล้วแต้มแรก โอ้ ทุลักทุเลจังหน่อยพี่น้องผม เอา ใส่ถุงก้อนดอก จังไปเบิ่งเทิงโคกเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ แต้มแรกครับผม อึ๊บ แต้มสองยังเหลือบ่ ยังเหลือบ่ อุ้ยพุ่นไงนั่นไง อย่าอย่า เอา ขอเอาก้อนเถาะ อาจจะว่ามีฉากระทึกใจเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อย โอ้น้ำแห้งน้ำแห้ง อย่าอย่าอย่า นี่ นี่พี่น้องผม มักนี่ไส้โล ไส้โลแน่นอน โอ้ยบักงามๆเลย โอ้ย ตัวใหญ่คักโอ้ โอ้ได้การ โอ้ได้ปลา นี่ครับแต้มสองหมักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปเมียนกัน เอา โอ้ โพดโพโพดโพพี่น้อง โลขึ้นตัวนี้ เอาขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้องมันขวงกล้องไหม โอ้ เมื่อยครับพี่น้องผม นี่ครับพี่น้องเบิ่งผลการผลงาน จานวูได้มา สองเต็มพี่น้องเป็นปลานกเขา ปลานกเขาถึงสองเลยนะครับพี่น้องผม นี่อู้ตัวนี้หนัก ตัวนี้มีน้ำหนัก คุณพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดเออ พี่น้องผม อ่า ประสบผลสำเร็จบักยางคักคือกันพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินกับพ่อซ้ำนี่ละพี่น้องผม เอา ถือว่าพ่อได้อยากได้กินอยู่ซ้ำนี่ก็ได้ เอาฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่ละเด้อพี่น้องเอ้ย อายุมันขวัญยืนครับพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคหมานอย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คนตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม มานมานมานครับ